แอปเปิลปีนี้ดกมาก พี่น้องจ๋าดูดู เริ่มจะหามหามเริ่มจะเปรี้ยวๆ ใครเคยกินบ้างคะ แอปเปิลจิ้มพริกเกลือ แซ่บ วันนี้เข้าสวนเก็บผักอีกแล้ว สวนน้อยๆนี่เป็นสวนของลุงทอมมี่ เวลาที่ผักของป้ากวางโตไม่ทันป้ากวางก็มาฉกผักลุงทอมมี่เนี่ยแหละค่ะ อันนี้จะเป็นผักของป้ากวาง แปลงสลัดจ้า สลัดหมดตู้เย็นอีกแล้ว เดี๋ยวต้องเก็บไปล้างทำความสะอาด แช่ตู้เย็นเอาไว้กินกรอบๆ สลัดใบยิกนะคะ โอ้โห ต้นเป็นพุ่มเลย ขอบอกเลยว่าสลัดพันธุ์เนี่ยอร่อยมาก ใบเขายิกยิกนะคะ แต่ก็กรอบหวานกำลังอ่อนๆกำลังกินเลย ป้ากวางจะไม่ถนัดตัดกอค่ะ เพราะว่าการตัดกอมันจะกินได้ทีเดียว แล้วแปลงสลัดมันก็จะแหว่ง มองดูไม่สวยงาม ป้ากวางก็เลยใช้วิธีการริเอาใบสวยๆ เอาใบล่างๆ เอาใบแก่ๆของผักไปกิน แล้วผักเนี่ยได้ฝนทีนะ เขาก็จะรัดยอดแตกใบกิ่งก้านสาขา เต็มต้นคือเก่า ก็จะเห็นได้ว่าแปลงสลัดของป้ากวางเนี่ยเต็มแปลงตลอดหลายเดือนเลย ผักชนิดนี้อร่อยนะคะ ดูดูใบเป็นเงาเลย กรอบมาก เวลาเก็บนะ เสียงดังเปราะ เปราะ เพลินสุดๆเลยละจ้า นี่ ใบกลมๆข้างล่างนั่นคือทากกินใบนะคะน่ะ ปีนี้ทากเยอะมาก ดูค่ะที่มันเป็นกลมๆนั่นนะ ถ้าโดนทากกินก็อย่าไปกินมันเด้อค่ะ เอาใบที่มันสวยๆ ผักสลัดเนี่ยเขาทนหนาว กินได้นานประมาณ สี่ถึงแปด เดือนเลยทีเดียวค่ะ ผักสลัดเนี่ยปลูกงามทุกปีเลย เพราะว่าดินตรงนี้ก็ดีด้วยนะคะ แล้วเขาก็ปลูกง่าย ไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆเลย ลดแต่น้ำถึงถึงแค่นั้นเองจ้า ออกมาสภาพนี้เลยค่ะ ป้ากวางก็ชอบบรรยากาศแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะรักธรรมชาติสุดๆ ชอบความสงบไม่วุ่นวาย อยู่กับผัก อยู่กับพืช อยู่กับแมว อยู่กับสามี ก็มีความสุขที่สุดแล้วค่ะ คนอยู่ต่างแดนมีพื้นที่ปลูกผัก ก็ถือว่าลดต้นทุนในการซื้อผักได้เยอะเลยละจ้า แปลงผักก็จะยาวออกไปนู่นเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกที่มันเป็นเครือเนาะ มะเขือเทศ แตงกวา ถั่วลันเตา อู้จะบอกว่าถั่วลันเตานี่ดกมาก เก็บไปให้แม่ย่าสองสามรอบแล้วค่ะ ตัวเองก็กินด้วยนะจ๊ะเนี่ย ฝักใหญ่สุดๆเลย ลุงทอมมี่ก็หาเดินตรวจสวน วันนี้น้ำสายยางไม่ไหล รดน้ำผักไม่ได้ก็มาซ่อมให้ป้า kwang ปลูกผักไม่ได้ลำบากยากเย็นเลยค่ะ ใช้สายยางฉีดฉีดเอา แต่ปีนี้ยังไม่ได้ใช้สปริงเกอร์นะคะ วันหยุดแบบนี้ป้า kwang ก็จะออกมาเดินชมนกชมไม้ ชมสวนเก็บผัก บรรยากาศจะฟินฟิน ถ้าทำงานก็คือลุยงานอย่างเดียวเลยจ้า